โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับ เอ อาร์ Go Live นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนละนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำเนาะมีการจริงๆช่วงนี้ก็ไซด์เวย์นะครับเพราะว่าเขามีการย่อตัวลงมาเยอะเนาะนะครับ
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พยายามสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การ ตั้งฐานนะครับ คือมีย่อมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แบบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แถวเนี้ยนะครับ แล้วก็มาพยายามยืนจะดันพยายามจะดันกลับขึ้นไปแบบ สองพัน อีกทีก็ตั้งฐานอยู่หลายวันอยู่ คราวนี้ตอนนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วนะครับ ว่าจะตั้งฐานอยู่หรือไม่เดี๋ยวต้องมาดูประเด็น ข่าวกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องแชมป์ รบกวนบีทนิดนึงครับ
อ่าก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องการขยายเพดานหนี้สหรัฐนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเขาจะเล่นตัว <laughs> ทำเป็นว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยเอ่อการคุยครั้งล่าสุดคุณโจไบเดนกับเอ่อประธานเอ่อสภาคองเกรสก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับ
อืมหนึ่งตัว
คือเอ่อได้ชื่อว่าหนี้อ่ะเออมันมันดูฟังฟังดูไม่ดีใช่ไหมเออถ้าอยู่ดีๆเราไปเพิ่มหนี้ขึ้นง่ายๆมันก็มันก็แย่ใช่ไหม <laughs> คนก็ไม่เชื่อถือเออเขาก็ คงทรงนี้แหละนะครับ คือจะ ยื้อดึงเชงไปเรื่อยๆโยนกันไปโยนกันมาแล้วก็น่าจะเหมือนครั้งก่อนๆนะคือไป ผ่านเอาแบบใกล้ๆวันเส้นตายนะครับ ซึ่งวันเส้นตายที่ใกล้ที่สุดก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ที่จะถึงก็แปลว่าราคาทองคำก็น่าจะ <coughs> เด้งขึ้นเด้งลงในกรอบแคบๆไปจนถึงวันนั้นนะครับ ก็ เล่นรอบระยะสั้นเอาละกันนะครับ ก็แบ่งเงินมา <laughs> นิดนึงพอ พอถ้าผ่านเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหหลุดแน่นอน
อืม
นะครับ <coughs> อ่ะอันนี้ก็อยากจะให้ดูยอดหนี้สหรัฐนะครับ ซึ่งเอ่อต้องบอกว่า เจอแจ็คพอตไปช่วงโควิดพอดีนะ จริงๆก็เจอทั่วโลกแหละ คือก่อนหน้านี้หนี้อเมริกามันค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆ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 ก็อยู่แล้วนะครับ คือมันเริ่มมาตั้งแต่เอ่อช่วงปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแล้วแหละตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง คือไอ้หนี้เนี้ยมันมาจากไหน ทำไมอเมริกาถึงมีหนี้ เอ่อต้องบอกก่อนว่าอเมริกาเขาต้องย้อนจริงๆต้องย้อนกลับไปช่วงหลังสงครามโลกครั้งแรกเลยนะ คือเขาเอาเงินอะ ไปจ้างเอกชนผลิตอาวุธผลิตนู่นนี่นั่นจ้างงานจ้างจ่ายเบี้ยทหารจ่ายเอ่อเงินจากรัฐบาลทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อพยาบาลค่ารักษาการศึกษาต่างๆ คือ ตอนนั้นน่ะเศรษฐกิจมันแย่เขาเก็บภาษีมาไม่ได้ รายได้ของรัฐบาลคือภาษีใช่ไหมทุกประเทศแต่ เอ่ออเมริกาเขามี แต้มต่อมากกว่าประเทศอื่นในเรื่องของเรียกว่าอะไรอาวุธแล้วกัน <laughs> ยุทโธปกรณ์กองทัพที่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะคือตอนนั้นน่ะมันมีแค่ยุโรปกับอเมริกาแล้วยุโรปมันมีสงครามมันก็เละเทะไปนะครับมันก็เลยเหลืออเมริกาเขาก็ตอนนั้นเขาก็มี power มากที่สุดอ่ะเออเขาก็อาศัยว่าอ่ะฉันมี power มากกว่าฉันก็ขอเอา power เนี้ยไปกู้มาแล้วกันนะครับมันก็เลย <coughs> ทำให้เนี่ยอเมริกามีหนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วมันก็บวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบอ่ะเขาก็เอ่อเหมือนกับกำหนดมาว่าเราจะมีเพดานหนี้นะเออเพื่อไม่ให้รัฐบาลเขาแบบใช้เงินมือเติบเกินไปหรือเพื่อให้ดูแล้วมันเป็นอย่างนั้น <laughs> นะครับเออเพราะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็ขยายมาทุกครั้งนะแปดสิบกว่าครั้งแล้วอเมริกาไม่เคยเอ่อผิดนัดชำระหนี้เลยนะครับเพราะเขาเออยังไงอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนบัตรเครดิตถึงคิวจ่ายหนี้แล้วอ่ะเออทำไงดีก็ขอกู้เงินจากล็อตใหม่มาเขาขอกู้ยังไงก็คือออกพันธบัตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหนี้อเมริกาเกิดมาจากอะไรก็เกิดมาจากการใช้จ่ายของภาครัฐที่มากกว่ารายได้ที่เก็บจากภาษีชาวอเมริกันมาได้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้หนี้ก้อนนี้คือทุกครั้งที่เราได้ยินว่าอเมริกาพิมพ์เงินอ่ะพิมพ์เงินมันไม่ใช่เงินกงเต็กจริงๆนะครับมันคือยอดเงินที่ถูกบุ๊กไว้ในส่วนของหนี้สินในงบประมาณของประเทศสหรัฐนะครับซึ่งในอนาคตจะต้องชดใช้ซึ่งตอนนี้เขาประมาณการแล้วว่าอีกอีกสิบรุ่นอ่ะก็ไม่หมด <laughs> นะครับเออก็ก็
ไม่มีทางหมดหรอก <laughs> อยู่แล้ว
อ่าอ่าก็ก็ก็เนี่ยก็โยนหนี้ให้รุ่นถัดๆไปของชาวอเมริกันถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็จนกว่ามันจะมีอะไรสักอย่างแตกโป๊ะออกมาแต่เราก็ไม่รู้ว่านั้นมาถึงเมื่อไหร่นะครับ <coughs> โอเคแต่เอ่อเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับการผิดนัดชำระหนี้สหรัฐก็คือมันมีช่วงชัตดาวน์ถ้าใครจำได้โดนัลด์ทรัมป์ตอนนั้นเขาแบบเหมือนเขาเล่นเล่นแง่อะไรสักอย่างในในสภาผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วแต่เหมือนว่าเขาไม่ยอมเซ็นผ่านอนุมัติงบอ่ะมันก็เลยทำให้หน่วยงานรัฐเอ่อหลายๆแห่งในอเมริกาเขาต้องแบบหยุดทำงานอ่ะหรือถ้าใครแบบมีมีจิตสาธารณะจริงๆมาทำงานคุณก็จะไม่ได้เงินเดือนอ่านะครับมันก็เป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับการผิดนัดชำระหนี้อเมริกาที่สุดแล้วแต่การผิดนัดชำระหนี้จะจะจะหนักกว่านั้นอีกคือนอกจากภาครัฐจะไม่มีเงินเขาจะไม่มีเงินมาจ่ายไอ้พันธบัตรของคนที่ถือไว้อะไอ้ไอ้พันธบัตรชุดก่อนหน้านี้เออซึ่งนั่นแน่นอนครับมันจะทำให้พันธบัตรอเมริกาถูกโอ้โหเละเทะแน่นอนแล้วเงินมันก็จะไหลแบบ
อืม
มีสิทธิ์อะไหลไหลมาทองคำมีสิทธิ์พุ่งแบบจรวดเลยอะไฮเท่าไหร่ก็ยังไม่อยู่หรอกผมว่านะเออแต่มันคงเกิดยากนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็มันก็เจ๊งกันหมด <laughs> อ่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพันธบัตรสหรัฐนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งกับทองคำมาเอ่อนับตั้งแต่หลังเรียกว่าอะไรตั้งแต่ หลังจากที่อเมริกาออกจากมาตรฐานทองคำมาช่วงปี เจ็ดสิบ นะครับช่วงยุค เจ็ดสิบ ช่วงนั้นนะครับคือเขาถือว่าอเมริกาเนี่ยเขามี power มากที่สุดในโลกเออดังนั้นพันธบัตรของเขาก็เรียกว่ามีความมั่นคงที่สุดนะครับก็อย่างที่บอกเขาขยายเพดานหนี้เอาเอาเอาเงินในอนาคตมาหมุนได้ตลอดเวลานะครับก็ถึงคิวเมื่อไหร่ก็จ่ายถึงคิวเมื่อไหร่ก็จ่ายแล้วมันมีข้อได้เปรียบมากกว่าทองคำตรงที่มันให้ดอกเบี้ยด้วยอ่าดังนั้นพันธบัตรสหรัฐกับทองคำเนี่ยมันจึงแบบแย่งเงินกันไปมาตลอดเวลาการขยับขึ้นลงของมันเนี่ยแทบจะสวนทางกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทีนี้ถ้าอเมริกาผิดนัดชำระหนี้จริงๆก็ เป็นไปได้ว่ามันจะเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐจะลงแบบคือไม่มีใครเอาอะลงแบบเละเทะแล้วทองก็จะพุ่งแบบสวนขึ้นมาแบบโอ้ไฮเท่าไหร่ผมก็ กะไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่ โอกาสเกิดยากนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็ทรงเดียวกันถ้าเราจะซื้อพันธบัตรสหรัฐเราก็ต้องแยกแลกเป็นเงิน ยู เอส ถูกไหมอ่าถ้าเอ่อ ในกรณีเลวร้ายคืออเมริกาผิดนัดชำระหนี้จริงโอ้โหก็คงไม่มีใครอยากถือดอลลาร์ไม่มีใครยุ่งกับเงินดอลลาร์อีกแล้วนะครับคงไปถือเงินสกุลอื่นยูอาจจะเป็นยูโรก็ได้ซึ่งจริงๆก็ยังแย่อยู่นะแต่ถ้าอเมริกาผิดนัดคือมันแย่กว่าไง
อืม
เออมันจะทำให้ดอลลาร์แย่ลงพันธบัตรอเมริกาแย่ลงเงินก็เนี่ยไหลไปอย่างอื่นนะครับยุโรปก็แย่ก็แน่นอนส่วนหนึ่งก็ไหลไปทองคำนะนี่เป็น scenario ที่จะเกิดขึ้นได้แม้มันจะยากก็ตามเออดังนั้น เอ่อถ้าเรามีทองอยู่ทำยังไงก็ ยังไงขายอย่าขายหมดเออ <laughs> เอางี้ดีกว่านะฮะ คือมีทองติดไว้ตลอดดีกว่านะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำแท่งในประเทศนะครับก็สมมติเอ่อเนี่ยต่อให้ดอลลาร์มันมันแย่ยังไง spot เราก็คงคงลงยากนะ <laughs> เรามีเงินบาทมาช่วยยันไว้อยู่นะฮะคือถ้าอเมริกาแย่บอกเลยไทยตายยิ่งกว่าอีก
อืม
<laughs> นะครับตอนนี้เงินที่ชาวชาวโลกอ่ะเขามา แลกเงินเขานะมาแลกเป็นเงินบาทก็เพื่อมาเที่ยวเท่านั้นเองตอนนี้นะมันเป็นเอ่อเรียกว่าเหลือเหลือเครื่องยนต์เดียวแล้วหลายคนก็พูดตรงกันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เหลือแค่ท่องเที่ยวแล้วนะครับหลังจากที่โดนโควิดตบไป นะฮะ <coughs> ดังนั้นถ้าอเมริกาแย่โอ้โหทุกคนยิ่งเอาเงินไปฝากโอ้โหเงินบาทยิ่งอ่อนกว่านี้ทองคำแท่งในประเทศมีสิทธิ์พุ่งทะลุโอ้โหแบบ คุณจะคาดไม่ถึงเลย <laughs> ผมก็ยังไม่ อาจจะขึ้นไปหกหกหมื่นจริงๆก็ได้นะ
อืม
เออคือหนึ่งเด้งอะเป็นไปได้อยู่นะแต่ในชีวิตเราจะได้เห็น ไม่น่าจะเร็วอย่างนั้นแหละแต่ในชีวิตผมว่าอาจอาจพอมีสิทธิ์พอมีสิทธิ์
อืม
นะครับ โอเคประเด็นข่าวที่ต้องตามกันคืนนี้นอกจากเอ่อเรื่องการขยายเพดานหนี้สหรัฐนะครับก็เอ่อจะมีเผยแพร่รายงานการประชุมของเอ่อของเฟดนะฮะ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จริงๆก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเฟดเขาจะค่อน ค่อนข้างพูดตรงกันว่าเขาจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้แน่ๆนะครับแล้วก็บรรดาเอ่อประธานเฟดหลายๆคนก็มาพูดตรงกันว่าเฮ้ยอาจจะขยับขึ้นอีกหน่อยนึงก็ได้ถ้าเงินเฟ้อมันยังไม่ลงมาถึงเป้านะครับทีนี้มันจะมีตัวเลขพวกเอ่อ จี ดี พี พวกเนี้ยถ้ามันออกมา <coughs> ออกมาดีขึ้นก็เป็นไปได้ว่าเฟดเขาอาจจะ ยังไม่ลดดอกเบี้ย <laughs> นะครับ
อืม
กับการถ้า จี ดี พี ออกมาแย่ลงอ่าอันนี้ก็เฟดก็อาจจะยังไงอ่ะ อาจจะพูดถึงเรื่องการ ลดดอกเบี้ยให้มันกรอบเข้ามาเร็วขึ้นเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าเขาคงไม่ยังยังไม่ลดในในในปีนี้แน่นอนนะครับเพราะจากประธานเฟดหลายคนก็พูดตรงกันแล้วว่าปีนี้คุณจะไม่เห็นการลด
อืม
นะครับ โอเคดังนั้นทองคำในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆไปดูกราฟอาจจะเห็นชัดว่ามันเริ่มเข้าเอ่อมันเริ่ม sideway แล้ว
อืม
นะฮะหลังจากที่ลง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 มาแล้วก็ side มันคือ side side รอข่าวครับเออก็คือข่าวแค่ว่าถ้าอเมริกาโอ้โหผิดนัดชำระหนี้จริงๆนะแบบเหลือเชื่อเลยนะเออนั้นผมว่ามีสิทธิ์พุ่งแบบ
อืม อืม
high จนแบบไม่รู้จะ high ตรงไหนเลยแต่กลับกันถ้าบรรลุเมื่อไหร่ผมว่าก็เนี่ยร่วงแนวรับตรงนี้แน่นอน
อืม อืม
นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกราฟจะเห็นชัดนะครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกราฟนิดนึงนะครับก็ นะครับคือราคาทองคำนะครับ นะมันก็ sideway อยู่นะครับก็มีการ
อืม
sideway อยู่นะครับ ตอนนี้ย่อลงมาแล้วเดี๋ยวก็เริ่มตั้งฐานได้นะครับตั้งฐานนะเวลาย่อมานะครับตั้งฐานแบบนี้ การตั้งฐานจะแบบหลายทีก็เป็นได้อยู่นะครับก็คือก็คือช่วงนี้นะครับตอนเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันอยู่นะว่าแถวนี้นะครับเป็นแนวนะหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เลยเนาะแถวนี้
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ลงมาจริงๆก็ นะครับคือคราวนี้เอ่อปรับขึ้นไปนะครับผมก็คงจะให้แนวนี้เป็นแนวต้านนะครับนะบริเวณ สองพัน นะครับ
ครับ
ผมว่าวิ่งหกสิบเหรียญนี่แหละ
อืม
จะไม่น่าผ่าน สองพัน นะครับน่าจะขึ้นไป
ครับ
sideway กันแต่นี้นะครับขึ้นไปแล้วก็ก็ก็ตั้งฐานอยู่นะครับ กว่าที่จะมีการเบรกกลับขึ้นไปแล้วก็เบรกไปก็ยังไม่ไปสูงผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็กลับไปอีกนะครับ นะก็จะทำเหมือนกับเป็นเรียกว่าต้อง sideway แต่เดี๋ยวต้องดูข่าวอีกทีนึงก่อนนะแต่ผมว่าช่วงนี้ถ้าข่าวทรงเนี้ย
ครับ
แบบจะลดก็ไม่ลดจะขึ้นก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับเพดานหนี้ก็ประมาณนี้สุดท้ายก็ผ่านไปได้อีกอะไรประมาณนี้ก็คงจะเข้า sideway นะครับก็คงจะเข้า sideway แล้วก็อันนี้เป็นราย daily ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมพูดถึงกรณีว่า แบบพลิกผันเกิดทำให้อยู่ดีราคาทองมันร่วงลงมานะครับนะ คิดว่าถ้าร่วงลงมานะครับก็คงมีจุดที่ถ้าสมมติร่วงมานะครับนะพวกใหม่นะครับผมว่าก็น่าจะ เข้าไปโซนนี้เหมือนกันนะครับมันใกล้นี่คือ daily แล้วนะครับ
ครับ
นะและไอไซเนี่ยถ้าอยู่ตรงโซนด้านล่างแบบนี้นะครับก็พร้อมที่จะเขาก็พร้อมที่จะม้วนกลับอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ผมก็ไม่คิดว่าต้องเป็นห่วงมากอะเนาะนะครับถ้ามีการย่อตัวลงมาเนี่ยก็อีกสักพักนึงก็จะมีการแบบดี ก็เลยนะครับก็เลยยังมองว่ายังเล่นทางซื้ออยู่
ครับ
คือคือตั้งแต่ตอนที่มันพีคไปเนี่ยจนมันค่อยๆ sideway sideway ลงมาพวกนี้ นะครับ นะมันเป็นลักษณะของการที่ ค่อยๆปรับให้ราคาเข้านึกออกไหมฮะเหมือน คือคือคือตอนนี้ทางราคาทองขึ้นใช่ไหมเอาเดี๋ยวผมเอาใหม่นะผมให้ดูใหม่ในเชิงเทคนิคเลยแล้วกันเนาะ นะครับมันเป็นอย่างนี้ นะก็คือราคาทองคำมันขึ้นใช่ไหมนะครับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันย่อนะครับนะครับมันก็เลยทำให้มีการปรับนะครับ
ครับ ครับ
ปรับลงมานะครับ
ฮะ
คราวนี้ทองเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยตัวนี้ทองขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอปรับลงนะครับ
ครับ ครับ
ราคาก็จะต้องตุ้มลงมาตามลงมานะครับ
ครับ
คราวนี้จะกลับมาขึ้นอีกทีนึงต้องมาตั้งฐานนะครับ อาร์ เอส ไอ จะต้องมาสามสิบอันนี้มันเป็นสูตรแบบ
อา
มันสูตรเหมือนเหมือนเดิมอ่ะนะครับก็คือคือมันก็เหมือนเดิมเลยนะคือถ้าแบบไม่ไม่ต้องคิดเลยมากตอนนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการ
ครับ
sideway แล้วก็รอนะครับ ที่จะตัวนี้จะต้องแบบลงมาอีกทีนึง
อืมครับ
ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เพื่อที่เขาจะได้มีแรงที่จะมีโมเมนตัมเนี่ยกลับขึ้นไปมันเป็นอย่างนี้เสมอสำหรับทองคำนะครับ
ครับ ครับ
นะเราก็ผมก็เลยเน้นทางซื้อเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วแหละที่จะเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องรอนะครับต้องรอนะตัวนี้อาจจะลงมาพันเก้าหรือพันหลุดพันแปดเอ่อพันหลุดพันเก้าลงมาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะตั้งเพื่อที่จะกลับขึ้นไปอีกทีนึง
อืม อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าก็ยังคงเล่นทางซื้อแหละเพราะมันลงมาเยอะ
ครับ
นะแต่ว่าตอนเนี้ยณตอนนี้เลยเนี่ยหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เป็นแนวรับนะครับ ข้างบน สองพัน นะครับข้างบน
ครับ
สองพัน เอาแค่นี้ก่อนนะในช่วงนี้เนาะ
อืม
ผมว่าช่วงสัปดาห์นี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าย่อลงมาลึกจริงๆนะครับจนทำให้ อาร์ เอส ไอ ติดสามสิบเนี่ยค่อยพิจารณาการเข้าซื้อแบบเยอะหน่อย
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่เราจะได้แบบ ต้นแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ครับ
อย่างนี้กันเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคถ้างั้นก็อีกทีสัปดาห์หน้าเนาะครับมาติดตามสถานการณ์กันอีกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ